สวัสดีครับ พบกับผม Aobchoey อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ไม่สบายนิดหน่อย อยู่ใน game The First Descendant ก็จะมาแนะนำ FREYNA นะครับ อีกหนึ่งตัวละครเอ่อธาตุพิษสุด sexy ของเราก็อยู่คู่เกมมานาน อ่ะ สองพันยี่สิบห้า เล่นกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนอื่นเลยปืนนะครับ สามารถประจำบ้านนะครับของ FREYNA ก็จะเป็น Secret Garden กระบอกนี้นะครับ ก็เป็นเอ่อ weapon ระดับ ultimate ก็ใคร craft มาได้ก็จะดีมากๆนะครับ เออส่วนใครจะบิวอะไรยังไงก็อันนี้แล้วแต่เลย แต่ส่วนตัวแนะนำเป็น sprint ให้เต็มนะครับ sprint speed sprint speed ให้เต็มนะครับสองช่องแล้วก็ grapple hook หนึ่งช่องนะครับสำหรับเอ่อลูกสีเหลืองในคอ ก็ ยิงปืนบิวเท่านี้ก็เพียงพอนะเพราะว่าเราจ่าย skill อย่างเดียวไม่ค่อยเอาไปยิงเท่าไหร่ ส่วนปืน อื่นๆพกไปไว้ฆ่าบอสนะครับ ก็มีแนะนำเป็น Malevolent เอ่อเป็นอัลเบียนหรือเป็น The Last Ranger ก็ดี The Last แล้วพิมพ์หาไม่ได้ด้วยดิ อ่ะ The Last Ranger อันนี้แล้วแต่นะ แล้วแต่ว่าใครจะถนัดปืนไหนอะไรยังไง ก็เป็นปืนฆ่าบอสก็พกไปด้วย แล้วก็ Reactor Reactor ของผมใช้เป็น เอ่อ Toxic Tech Toxic Tech ก็ตรงตัวครับ เอ่อ FREYNA เป็นธาตุพิษ แล้วก็ skill ส่วนใหญ่เป็น Tech Option หรือ Substat เนี่ยใช้เป็น skill cooldown แล้วก็ อีกช่องหนึ่งเป็น damage นะครับ ก็ เอ่อถ้าใช้เผ่าแรงกว่า Arc แล้วก็ถ้าใช้ Arc แรงกว่า Element ก็ไปเลือกปัญหา แต่แนะนำให้ติด cooldown ไว้หนึ่งช่อง เพราะว่า ยุคนี้เป็นยุคแห่งการ spam skill นะครับ ใครสแปมได้มากกว่าเท่ากับชนะก็ กับ Reactor ก็เป็นอยากใช้อย่างผมก็ได้ง่ายๆ ก็เป็น เอ่อ skill cooldown แล้วก็เป็น Tech Power Boost Ratio นะครับ ก็มาในส่วนของ Component Component จริงๆ มีเซตอื่นที่ดีกว่านี้ แต่ผมยังใช้เป็น Slayer อยู่เพราะว่ายังไม่มี แล้วก็ขี้เกียจไปสุ่ม core ด้วย core ก็เป็น Max เอช พี กับ Def นะครับ ก็เป็น Max เอช พี กับ Def ทุกชิ้นเนาะ สี Slayer ครับจบ สำหรับตัวนี้ ในส่วนของ mod ครับ mod เอ่อใบแดงครับ ใบแดง คือคลิปก่อนๆผมอาจจะแนะนำใบอื่นไปนะ แต่ใบแดงตอนนี้Contagion ฮิตสุดนะครับ ฮิตสุดและดีสุดด้วย เพราะว่า skill มันกว้างมาก กว้างจน จบหนึ่งห้องได้สบายๆ ด้วยการปา skill แค่ไม่กี่ครั้ง ก็เป็น Contagion ก็ เอช พี ใบหนึ่ง ใบหนึ่ง skill range ครับ เอ่อ skill range แล้วก็ในส่วนของลด cooldown ดาว ดาวสองใบเนาะ range สองใบใช่ range ก็สองใบ แล้วก็เป็น focus on toxic focus on tech ก็ เอ่อแอบกินในส่วนของลด cooldown คือไอ้ focus toxic เนี่ย ใครมี ใครอยากแรงมากกว่านี้ก็ใส่ power increase ไปได้นะครับ เห็นไหมจำไม่ผิด ใส่แบบนี้ไปก็ได้นะครับ แต่ของผมถูกใจกับการลด cooldown มากกว่า มัน spam skill ได้บ่อยดี มันไม่ต้องรอในบางจังหวะก็เลยใช้เป็น เอ่อ focus on toxic แบบนี้ แล้วก็ Tech Amp Toxic Amp ก็แล้วแต่เลย แต่แล้วก็ multi talent ก็เอามาไว้กดตัว C เพื่อ ลด cooldown เอา skill ของ เอ่อ อะไรนะ เอา skill ของ Dimension นะครับ ก็เอาไว้ดาวไว้ spam skill นั่นแหละหลักๆแล้ว ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ mod การเล่นไม่ยากเลยไม่ยากเลย แค่เรา spam skill ให้โดนพอ นี่เป็น Shelter อีกแล้ว อ่ะ ไปเล่น The Shelter แบบสี่ให้ดู โอ้โดนทุกดอกจ้า โอ้อันนี้อันนี้ ก็ประมาณนี้สำหรับ freyna ก็อย่าลืมพกปืนที่มีอยู่แล้ว ปืนอะไรก็ได้แรงๆ มีอยู่แล้วอย่างมาเรวแนนเอ่ออัลเบียนอ่ะอย่างอัลเบียนเมื่อกี้ผมไม่ได้ใช้นะ แล้วก็เป็นเอ่ออย่างปืนอะไรอีกปืนหนึ่งเดอะลัสแดงเจอร์แล้วแต่ว่าบอสแพ้อะไรอะไรยังไง ก็ไปเลือกดูเอา แล้วก็ reactor อย่างที่ย้ำ skill cooldown แม่งสำคัญสำคัญมากๆ ก็อยากให้เพื่อนๆ ลองเปิดใจมาใช้ skill cooldown ลองลด damage ลงมาหน่อย แล้วก็ spam skill ได้บ่อยกว่า อาจจะพลิกการเล่นของเพื่อนๆไปได้นะ ก็อยากให้ลองเปิดใจจากจากที่เป็นอ่า Toxic Tech อะไรเงี้ย sub stat นะ ที่เป็น Toxic Tech ลองเปลี่ยนมาใช้เป็น skill cooldown แล้วก็เป็น damage อีกหนึ่งช่องเป็น Tech หรือเป็น Toxic ก็ได้หรือเป็นเผ่าอะไรอย่างเงี้ยก็เผ่าแม่งแรงกว่าเสมอแหละ อย่างที่ย้ำอย่างที่ย้ำไว้ตลอดก็คือเผ่าแม่งแรงกว่าเสมอ แต่แต่ถ้าคนไม่คิดอะไรมากก็มาใส่ Tech มาใส่ Toxic ได้ Tech นี่แรงกว่า Toxic นะ บอกไว้ก่อน Tech นี่แรงกว่า Toxic ก็ลองเลือกดูให้เหมาะกับสไตล์เรา แล้วก็ไม่น่ามีอะไรแล้วสำหรับ freyna ก็ build ประมาณนี้อ้อมีอีกเรื่อง Arc Tuning Arc Tuning ใช้เป็นแบบนี้เลยครับ ก็พยายามมา skill cooldown ไว้ได้ แล้วก็ในตัวในส่วนของ skill power ตามลงมา แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็กดเอ่อ Toxic Cohesion ด้วย Inversion Inversion Buff ก็ประมาณนี้เลยเขียวอันสามม่วงอันสี่เอ่อสีสำหรับ season อะ season เป็นอันแรก ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ freyna ไม่น่าขาดตกบกพร่องอะไรแล้ว คิดว่าการ improve คลิปของ freyna ก็ประมาณนี้แหละ น่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวกันมาเราเจอกันครับ